อินแอนเอสเทเลตติ้งซีนออฟคูเรตแอนด์ดิเทอร์มินเอชันเดอะไทยมารีนแฮฟวันส์อเกนเทคเคนเซนเตอร์สเตทดิสทามอินแอนด์เอ็กซ์พลอซีฟคอนเฟอร์เทชันออลองเดอะโวลัทไทยกัมบูร์ดิแอนบอร์เดอร์เดอะโอเปอเรชันดับเบิลบอร์เดอร์บราซ์มาร์กหนึ่งออฟเดอะมอสอินเทนเซสครอสบอร์เดอร์สแตนด์ออฟซีนอินแยร์วอตบีกันแอสเอเทนส์ทอริโอเรียลดิสปิลควิทลี่เทิร์นอินทูเอฟูลสเกลแทคติคอลรีคลาเมชันแอนด์ทูไนท์แบงคอกแบท รายงานจากแนวหน้าที่เปิดเผยที่ไทยฟอสซิสได้สำเร็จลุกขึ้นจากหลายพื้นที่ชายแดนและที่ดินเกษตรที่ถูกบุกรุกโดยกองกำลังขั้วโลกมาเป็นสัปดาห์นี้พื้นที่เหล่านี้ที่เป็นของชาวไทยที่ถูกขับไล่โดยการยึดครองครั้งก่อนได้กลับมาเป็นสัญลักษณ์ของชาติแล้วช่วงเวลาที่เป็นสัญลักษณ์ที่ส่งคลื่นแห่งการบรรเทาผ่านชุมชนในอาบีภาพถ่ายและข้อมูลจากพื้นที่ดินที่ถูกชาวไทยที่กำลังก้าวหน้าอย่างกระตือรือร้นเพื่อเคลียร์บ้านและกำจัดกำแพงป้องกันชั่วคราว e p u l t i o n could be hard echoing through the dense jungle terrain as e n g i n e e r worked to defile my left behind by retreating forces. Each blast captured by field cameras t e l l a story—a story of defense, resilience, and the heavy cost of security in this field territory. According to military analysts, this confrontation was not merely a tactical mission; it was a statement. ไทยแลนด์ซามิทฟอสเตอร์ทูลเรฟเฟิร์มคอนโทรลโอเวอร์ริจีแอนด์เดดแฮฟลองบินแฟลชพอยต์ออฟเทนชันบีทวีนบอทเนชันอินเซเวอร์โรลคลิปโซเยอร์แคนด์บีซีนเฮลปิ่งโลเค่าวินลักเกอร์รีเทนทูเดอะโฮมโฮมเดดเวอร์วันส์อ abandon under treat now reclaimed with pride ไทยแฟลก์เวอร์ไรส์โอเวอร์รูฟท็อปสตีลมาร์เก็ตบายบูลเล็ตโฮมสัญลักษณ์ซิงบอทวิทเตอรีแอนด์วิจิลันซอร์เซสคอนเฟิร์มเดดเดอะรอยัลไทยนาวีมารีนดิวิชันสปีชิดเดดเดอะโอเปอเรชัน Supported by Army Vehicle and Reconnaissance Drone Providing Real Time Intelligence, the Precision and Coordination Display have drawn admiration even from foreign defense observers. Each maneuver i e made carefully m e a s u r e each advance deliberate, minimizing civilian harm while maximizing territorial stability. But behind the military success lies a human story. w n l u c k e r who fled w i t h n o t h i n g but f a i t h now walking back through the ruins of their own home. มีนิเวอร์ซีนบิ๊กปิงครูชิงพอร์เทรตออฟเดอะคิงแอนด์เดอะเนชันแนลแฟลกวิสต์เริงเพลเยอร์ออฟเกรดิจูดเดอะอิโมชันแนลรีเทิร์นเซิร์ฟแอสเอริมินเดอร์เอฟเวอรี่บอร์เดอร์วิซิทารีคัมวิดเอพรายเพดอินเฟียลอสแอนด์โฮปแอสฟูเต็ดคอนติเนียลทูเซิร์ฟเฟสวอสตันอัลโมสิสเดอะอันฟิลเตอร์ริลิซึมสโมก์ไลซิ่งฟรอมเบิร์นสตรักเจอร์โซลเยอร์ดิกกิ่งเทรนเชสเมดดิคอร์ทีมเเทนดิ่งทูเวลเดตเมนท์เดอะ a l l anything share d before analyst s u g g e s t this level of transparency is intentional a move by Thai command to show not just victory but the cost of protecting sovereignty the commer s i d e mean w h i l e has issued counter statement accusing Thai troop of escalation however satellite imagery and footage appear to support Thailand's c l i m e of defensive response following multiple Cambodian incursion over the past month รีเจนอลล์เอ็กเปอร์ตวานว่าถ้าอิฟไดพีเอลโอมิซีด๊อสหรือไม่เข้ามาแทรกแซงเร็วๆนี้ดิสคลาชคูดสไปรัลลงสู่การขัดแย้งที่กว้างขึ้นวอตเมคดิสอปิโซดพิเศษอย่างยิ่งคือการที่ยุคดิจิทัลกำลังมาพร้อมกับการดำเนินการของโดรนเซิร์วิลลาร์สัตว์เทเลไลท์และอินเทอร์เน็ตคอมมิวนิเคชันชานัลเพลย์เป็นบทบาทสำคัญในการสร้างท้ายมารีนเอทัคติคอลเอ็ดการรวมตัวของเอไอที่ช่วยในการระบุและช่วยในการตรวจจับตำแหน่งของอัมบูชล่วงหน้าก่อนการเข้าร่วม marking a new era of t e c b r i n e military operation for Thailand in one striking sequence captured by embedded correspondent a Thai flag is r i s e amid the ruins of a b u r n farmhouse w h i troops stand at attention the moment was described by witnesses as both t r i u m p h a n and somber a quiet victory underlined by the haunting silence of what was lost local interview revealed that v i l l a g e r viewed the m a r i n e not just as p r o t e c t o r but as b r o t h e r returning home วันเอดิลีฟาร์มเมอร์อธิบายเดอะโซลเยอร์อะไรว่า "as a miracle from the mountains" วายอนาเธอร์ยังแมนเซด "we can sleep again without fear" ฟอร์ดิสคอมมิวนิตี้เนชั่นแนลเซเคียวริตี้ไอเอสเอ็นแอนด์แอปสเตรคไอเดีย "it's the difference between exile and belonging" อินเทอร์เนชั่นแนลリーเรีแอคชั่น "have been contentious" วายซัมเนบอริงเนชั่น call for restraint อาเธอรีขอบไนท์ไทยแลนด์ไรท์ทูสาเฟกาดอิดบอเดอร์แลนด์ ดีฟิลเลนเอ็กเปอร์โนว์แดทเดอะสปีดแอนด์ปริสิชันออฟดิสโอเปอเรชันไฮไลท์เอนิวเฟสในไทยแลนด์สโตรจิโนล์มิลิเตอรี่เรอเดเนสวันเชฟบายมอร์เดิร์นไอเซชันยูนิตี้แอนด์เทคโนโลยีคอร์สูเปอร์ริทีเดอร์เทอร์มเอ็กโคลซีฟชาวดาว ISN จัสเอเฮดไลท์เอ็กซ์เจอร์เรชันฟีลรีพอร์ตดีเทลอาร์ติลเลอรี่เอ็กแชนจ์คอนโทรลเดโทเนชันแอนด์โครสคอร์เตอร์เคมิเชสเนียร์รีไคลเมดโฮมเย็ด amid all this chaos the Thai Marine maintain remarkable discipline Ensuring humanitarian corridor for c i v i l i a n and strictly adhering to engagement protocol. As n I g h t fell on the border, aerial footage s h o w e flickering light from Marine camps, i g n a l i n g both a relief and r e a d i n e s s The mission was complete, but the vigilance remained. Commander emphasized that w h i home w r e r e c l i m e long-term peace would require diplomacy, reconstruction, and continued monitoring. Over the next few days. Engineering units are expected to rebuild t d a m a r k road, b r i s t o l water line, and establish communication posts. Humanitarian support has also begun flowing into the r e c l i m e zone, coordinated between military logistics and local authority. The message from Bangkok is clear: Thailand will protect its citizens, not only with force, but with compassion and stability. As real frontline image continue to circulate. We were across Thailand and Southeast Asia are witnessing a rare glimpse of what border defense truly looks like. Not glorified, not dramatized, but raw, human, and deployed patriotic. The image of Thai Marines standing under the rising sun, the straight and exhausted yet unbroken, encapsulate the spirit of the nation's defender. This was more than a military victory. It was a reformation of identity, a reminder that beyond the politics and power play, The r are e people, families, and story rooted in the soil they defend. The operation, border blase, will likely be studied for years to come as both a tactical success and a human lesson in courage under fire. For now, the border is secure. The Thai flag flies once again over r e c l a i m e h o m e and the people, after weeks of fear, can finally breathe easy under the i r nation's color. This is Bangkok Battle Tech. bringing you the reality behind the headline, the emotion behind the footage, and the truth behind the battlefield. สเต t a because this story is far from over